ฮัลโหล guys สวัสดีครับ วันนี้มาเล่น elandorr ให้ดูนะ เป็น elandorr เลนมังกรนะ เลน carry อ่ะ อันนี้ผมมาเป็น rune ไอ้คินะ คิ16ก็ได้ ไม่ต้องเต็มก็ได้ แต่ผม ใช้คิไม่ถึง 16% นะ เป็น แต่งๆเอาอะ นั่นแหละ อันนี้จังหวะนี้ผม เลือกที่จะไม่ไปเลนกลางไง เพราะอะไรรู้ ผมจะมาตัดคลิปเว็บแรกให้เร็วๆที่สุดนี่เป็นสไตล์การเล่นของผมเอง ไม่ดียังไงขออภัย ถ้าเสียงเบาก็ขอโทษด้วย อันนี้ เห็นไหมเราเคลียร์คลิปเกิดเราได้นกด้วยถึงเขาจะได้เลนกลางไปแต่เขาก็ได้แย่งเวลเพื่อนไปได้นะอันนี้ จังหวะนี้ผมจะรอดักเขานะ ไม่รู้ว่าสู้ได้หรือเปล่า แต่ก็จะลองดู จะไป หนึ่งสองเฮ้ยอย่างนี้เราสู้ได้นะโอเคโอเค โอเคโอเคฟึบหลบปึ๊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 บ flicker ตามปึ๊บปึ๊บนี่ไงนี่ไง ดิจิตอลดิจิตอลอ่ะรู้จักเปล่าน้อง <coughs> แล้วก็ฟาร์มต่อไปเซตที่ผมเล่นจะเป็น แปลกๆหน่อยนะ เล่นเป็น The Beat ชิ้นแรกนะไม่ใช่ดิไม่ใช่ The Beat ดาบสายฟ้าเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรนะนั่นแหละดาบสายฟ้าภาษาไทย <laughs> ไป ดาบสายฟ้านี้ผมเน้นเดินเกมเร็วนะ แบบ ช่วยเพื่อนฟาร์ม ช่วยเดินแก๊งอย่างเงี้ย อันนี้เป็น patch season 17นะอันนี้เราพยายามดันคลิปเราให้คืนให้หมดอย่าเสียคลิปแม้แต่ตัวเดียว จะเป็น เราจะได้ มีเงินเยอะๆจังหวะนี้เราต่อได้นะ อันนี้ผมจะขึ้นไปข้างบนนะ เพราะว่าฟาร์มเขาฟาร์มจบแล้วเราหายไปเลยผมเดาว่าเขาจะอยู่ มังกรเล็กนะอันนี้เราก็เดินไปดู โอเคเราเห็นแล้วเราก็วิ่งใส่เลยปั๊บปั๊บโอเคได้แล้วครับ ได้ดิ ได้ช้างต่อไป เอามาอีกตัวตีเราไม่ต้องไปกลัวนะเขายังไม่เวลสี่โอเค แค่นี้เขาก็อยากกลับบ้านแล้ว เขาก็ไปกันเวฟ เขาตีป้อมเราไม่แตกหรอก damage อันกระจอยลอยอะ จะมาสู้เอลอะไรได้ไง เราเป็นเอล แมน ไปครับ ดูการเล่นต่อครับ อาจจะพูดน้อยหน่อยนะพูดไม่เก่ง พูดไม่ค่อยเก่งแต่ไม่ใช่ ไป อันนี้เราไปช่วยเพื่อนเผื่อเราลาได้อันนี้เราพยายามลา ลาดไม่ได้นะ ไม่เป็นไรได้ลิกหรือเปล่า รอดไปนะรอดไปนะ เดี๋ยวผมมาดักนะเผื่อเขาวาร์ปโอเค เขาเห็นเราแล้ว โอเคเหมือนเพื่อนจะบวกหรือเปล่า ไม่น่าไหวนะเพราะว่าดูจะเลือด ปั๊บ ไปดีกว่า โอเคเราก็ไปเคลียร์เลนนะเราเคลียร์เลนก่อนเจ้า ย่อมได้เปรียบอยู่แล้วนะ เรามีโอกาสได้ดักเขา ค่อนข้างสูง <coughs> ไป เราได้ ดาบไฟฟ้าแล้วออกเป็นการซีซี ว่าเราตีเร็วอีกแล้วโอเค รู้สึกว่าวิบมันแรงแรง โอเคตามไป เรียบร้อย เฮ้ยคลิปเราเพื่อนใจเย็น โอเค นี่เราได้มังกรนะแต่เหมือนเพื่อนจะ เอาต่อ ไปเราไปช่วยเพื่อนได้ป้อม โอเคผม เราจะได้บวกด้วย เราได้ไปเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลบปุ๊บ ก็ยังโดน skill อยู่ อ้อมหลังเลยอย่างนี้อ้อมหลังโอเค พยายามดักเขาไม่ให้เขากลับจะดี เดี๋ยวเราปิดตายอ่ะปิดตัวตีแมวเฮ้ยไม่เห็นได้คิวเลยเอ้ย เดี๋ยวชี้ไปโดนแผนที่นะ ตัดรถ พยายามดู timing ป่าไว้ดีๆเราจะไม่โดนแก๊ง ดูทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขา ฝั่งเขาเราไม่เห็นเราก็เดาว่า แต่เพื่อนเราฟาร์มเนี่ยอยู่ตรงนี้ เขาน่าจะอยู่ตรงนี้เขาน่าจะอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ย เข้าใจปะ ไม่เข้าใจ ไม่คิดเอา โอเคไม่ได้คิวนะ แล้วก็ผลักปุ๊บนี่ คิวโอ้โห วิบแม่งได้หมดเลย เฮ้ยอันนี้ไอ้ฟิกเกอร์ มือไวอะครับขอโทษนี่ เฮ้ยเฮ้ยยังไงมาอะไรวะนี่หลบ โอเคเราได้ดูดเลือดนะ ไอ้ดาบสายฟ้าไม่มีดูดเลือดนะเราก็ต้องซื้อชิ้นเล็กมาไว้เผื่อ เราอาจจะออก ของที่หลังอาจจะเป็นดูดเลือดใหญ่หรือเปลี่ยนจากอันนี้เป็นทารอนอะไรเงี้ย ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น เจาะเกาะนะ ยังไม่รีบออกคีย์ ผมเน้นเติมเกมก่อน ออกโลเคนสเปียร์ นี่ ไป เหมือนเพื่อนจะมาขอสลับนะโอเคเราสลับขึ้นบนเลย นี้ อันนี้เกมนี้ค่อนข้าง ยับเยินนะฝั่งเขา โอเคพยายามดูแผนที่บ่อยๆด้วย อย่าลืม สำคัญมากแผนที่ อันนี้เรามาปิดเลย คิดว่าน่าจะฆ่าได้ โอเคได้ป้อมได้คิวด้วย ก็ตัดสินใจพลาดนะที่มากันยังไงก็กันไม่ได้อยู่แล้ว เอา นกปีกแฮก เห็นเลกเตอร์นะเมื่อกี้เห็นแบบๆนะแต่เราไม่กลัวเราวิ่งใส่เลย วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยผลักออกปึ๊บ ไม่ดีนะเพื่อนเรามาช่วย ไม่งั้นมีสิทธิ์ตาย มั้ง ต้องมี skill 2เหลืออยู่นี่ ไม่น่าตายหรอก ไม่ดิ อยากได้บูปันนั่นเลยนี่ ในเกมก็ค่อนข้างขาดลอย ก็จะเล่นง่ายๆประมาณนี้ ถ้าเกมยากๆก็จะยากกว่านี้หน่อยอันนี้เกมค่อนข้างขาดนะ เพื่อนเราค่อนข้างบู บุกเหล็ก โอเคเราฟาร์มพยายามฟาร์ม ให้ได้เยอะๆให้ตามเงินป่าให้ทันเพราะว่าป่าเขาแท็กกลางเลยได้ นี่เรามาดักนะ ลองตีปึ๊บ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 โอ้เรา skill 2ไม่ทัน ไม่เขาตายละ สายฟ้ามันได้วิ่งเร็วไง พอได้ Broken Spear นี่ใช่ไหมเราได้วิ่งเร็วกว่าคันนี้ วิ่งแกง่ายแล้วเราก็ออกเป็น ขีทีหลังอีกทีนึง ไม่ต้องรีบเล่น damage ขนาดนั้นเราเน้นตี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  แบบ เขาเรียกว่าต้องโชว์วุบวับวุบวับอะ ผิวผิวเท่าไหร่ ตอนนี้มันต้องผิวต้องผิว ยิ่งผิวยิ่งเก่งนะ เอาคลิป เอา อย่ายึกยักอย่ายึกยัก จริงตอนนี้เราเอาของก็ได้นะ อันนี้เราต้องเปลี่ยนหลบปึ๊บ โอ้โหคิดว่าเขาจะ นี่แต่ก็ได้อยู่ฟิกเกอร์ตามมายิงทีเฮ้ยอุ้ยกด skill อันนี้ทันอะเพิ่มเลือดอะเขาเรียกว่าอะไร recovery เมื่อกี้มันเขาตีติดคิวด้วย เหมือนจะจบหรือเปล่า เหมือนจะจบหรือเปล่า8 นาที จบแน่อย่างนี้จบแน่ไม่เข้ามาอย่างนี้จบแน่ ไป ไปตีตีตีรีบจบนะรีบจบถ้าเกิดอยากชนะต้องรีบจบ โอเคตีป้อมตีป้อมตีป้อม โอเค ก็ประมาณนี้นะ ไม่ชอบยังไงก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วย ก็ขอบคุณอีกครั้งอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ